ครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการกาลครั้งหนึ่งยามเช้านะครับ
รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ สำหรับวันนี้เราได้นำเพลง
ติดตามว่าคุณคือใคร ฉันสงสัย ไม่รู้ทำไมจึงติดใจเสียงคุณทำใจตัวเองว่าทำไมเฝ้าข้างใครเพียงแต่คุณต้องติดตามคุณเรื่อยมา เปิดเพลงถูกใจคนฟัง ทุกๆครั้งชื่อเสียงคุณดังกระชอนไปแสนไกลฉันเองเวลาเปิดฟังคุณไม่เคยหมุนไปคลื่นใดไม่อยากฟังใครเท่าคุณ อยากจะเห็นตัวจริงๆคงนิ่งดังวาจาอยากมองตาเวลาที่คุยกับฉัน แต่คุณนั้นคงมีเพียงเสียงมาคุยกันฝากมาในรายการทุกวันจากใจ ติดตามต่อไปในใจ หายสงสัยว่าฉันทำไมจึงติดใจเสียจริงเสียงคุณคือสื่อพาใจให้รอยเคลิ้มคิดแอบอิงถ้าเจอตัวจริงของคุณ ดีเจ เสียงใสๆคุณนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ เสียงใสๆคุณนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ เสียงใสๆคุณนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ครับ ดีเจคนนี้นะฮะที่เสียงใสๆนะครับคนนั้นเป็นใครที่คุณถามหานะครับคือเจ้าคุณอูเนี่ยฮะที่มากับรายการกาลครั้งหนึ่งยามเช้านะครับแต่วันนี้เสียงไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับขอบคุณนะครับคุณเดซิรีนะครับสำหรับหัวใจในอุ้งมือนะฮะขอบคุณนะครับ คุณน้องกัสขอเพลงเทวีศรีนวลฮะรำวง ขอเพลงรู้จักด้วยเหรอเพลงนี้เทวีศรีนวลแหมไม่รู้ผมมีป่ะเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาก่อนนะครับ คุณน้องกัสนี่เป็นรู้สึกว่าตอนนี้จะเด็กที่สุดในรายการของเรามั้งอายุยี่สิบสี่ใช่ไหมเมื่อวานบอกอายุยี่สิบสี่นะครับคุณน้องกัสนะฮะ ส่วนใหญ่ช่องของเรามีแต่บรรดาสวมาฟังกันฮะนานๆมีเด็กๆมาฟังทีนะครับ ก็ก็สนับสนุนให้บรรดาเด็กๆมาฟังกันนะฮะรายการแบบนี้นะครับเพราะว่ารายการของผมผมก็ไม่ได้ว่าจะร้องแต่เพลงเก่าๆนะฮะผมก็ร้องเพลงใหม่ๆด้วยนะครับเพลงยุคแปดสิบ เก้าสิบผมก็จัดให้หมดนะฮะถ้าท่านขอเข้ามานะครับ